ใครอยากเห็นว่าวัดสวยไหมต้องไปดูใน MV น้องลีโอ อันนี้คือวัดที่เราถ่ายที่นี่คือสวยเลย ทางเข้าก็เลิศนะคะ พี่น้องทางเขาก็เป็นสะพานเด้
ลูกเราเก็บเก่งเราเก็บไว้เนาะ
ใช่ เป็นสะพานแล้วก็มีคลองน้ำนะคะ
มูลยังดีคือ ก็คือน้ำไหลผ่านตลอด
ใช่
ปิดเขาปิดแล้ว
อันนี้เขาปล่อยแล้วมันเป็นคลองชลประทานค่ะ ตรงนี้
ปิดเป็นย่ามเปิดเป็นย่าม
ใช่
วันนี้เรากลับมา
อันนี้ค่ะ อันนั้นก็จะเป็นถนนเส้นเลี่ยงเมืองนะคะเส้นเลี่ยงเมือง ก็เข้ามาแป๊บเดียว
ไม่บ้านอะไรนะเดิน
เลนิโอค่ะ ซอยข้างม้วนเลนิโอนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคลองชลประทานเนาะมันจะมาเจอสะพานขาวๆนี่เลี้ยวเข้ามา สวยมาก เวทีสวยมากๆเลยค่ะ นี่เข้ามา
เอาแม่ไม่โอดโอดค่าย
<laughs> แต่ก่อนที่เขาจะจัดกิจกรรม
ที่เจ้าบ้านผีไม่สีพี่น้อง
อ่า เขาจะจัดกิจกรรมเป็นแบบ
แม่มันมีคลองซ้อนสองคลองอันนั้นน้ำพุหรือเปล่าคลองไป
เออเหมือนเป็นสปริงเกอร์เป็นน้ำพุใช่ใช่
น้ำ แบบแม่บอก
แต่ก่อนอ๋อ
จะมา
แม่จำได้แล้ว
วน
อันเนี้ยเขาจะขุดเป็นเขาจะมีน้ำพุแล้วมันจะมีป้ายของบ้านสิงห์ตรงนี้เขาจะทำเป็นสวยตกแต่งก่อนเข้าไป อันนี้ก็ค่อยวางแผนกันว่าบอจะให้เป็นอะไร
เราต้นไม้จะบอกเลย มีไฟเก้าบาทสี่คนที่บอก
แมน
ค่าไฟมาหรือเปล่า ตัวใจบอกว่า
ใจแล้วหมอไฟมาติดแล้ว พี่น้องย้ายไปอยู่หมองใดกระถึกยกแต่หมอไฟ
ปลาปลาแล้วแม่
หอค่าน้ำ
เดือน 10มันอาจจะออกนะ
เดือน10ก็คือเดือนที่แล้วเองนะคะ อันนี้หม้อไฟเขาก็เพิ่งมาติดให้ค่ะเมื่อวาน วันนี้ก็เลยให้ทีมงานมาทำความสะอาด บอสก็ให้บริษัทมาเคลียร์เลย เพราะว่าถ้าเป็น
ทุกบาททุกตังค์ที่น้องซื้อเข้ามาเนี่ยคือนี่แหละ เอาไปมาอยู่ร่วมกันทุกคนพี่น้องแขกไปแค่มา FC ห้องก่อนจะมาอยู่ที่สำคัญอ่ะเด็กๆโตเกียวอ่ะ จะได้ออกมาจากที่เราเช่ามาอยู่นี่ก็คิดสภาพแบบกลางวันเห็นไหมนี่ มองซีอยู่นี่
อืม
บุญแต่มองซียูพี่น้องเพราะอย่างที่คำมาเนี่ยแดดร่มลมตกมาบรรยากาศดีมากดูสิแล้วหน้าออฟฟิศอะคิดว่าเอาสมมติอาคารขึ้นปุ๊บใช่ไหมทำไมวันนี้ร่มจังอ่ะ
ใช
ไม่เห่มา หน้าออฟฟิศคือบอแดด ปกติไม่ได้แดดซองเลยว่าไม่มีต้นไม้อยู่นี่กันอยู่นี่
คือ ใช่ คือหลังจากเที่ยงไปคือหน้าออฟฟิศจะร่มจะเย็นเลย
เพราะอันนี้ช่วยอยู่
แล้วก็ตรงบ้านบอสก็คือแดดบ่ายคือไม่ร้อนเลยค่ะ จะลมแล้วก็ร่มเย็นมาคัก ตรงที่เข้าไป special อันบุกเบิกไหมค่ะพี่น้อง
อันนี้เป็นออฟฟิศพี่น้องเบิร์ออฟฟิศ
มันเป็นออฟฟิศ
คุณบ้านเขาที่บอก รถกระบะจอด
บ้านบอสจะข้างในสุดนะคะ จะเป็นตรงที่รถจอดอยู่ค่ะ แล้วก็บริเวณทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็น ที่นอนของเด็กๆโตเกียวเลย ใช่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น
แต่กำลังดีไซน์ไปมาเขาจะได้เป็นหลังเขาจะเป็นบ้านแบบเป็นหลัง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 สิวตันกันไป
บอลเขาคือมีลูกสมุนลายแท้ค่ะ
ตัวนี้นั่งอยากอยู่ไกลห้องคุณบอกอยาก
อันนี้นางอยู่ที่เราเลยตัวเนี้ยแม่จำได้ตอนที่เรามากินหมูกระทะกันนางก็อยู่
ที่ว่าแบบ
แต่ว่านั้น ผู้ชายมาจีบนาง เราต้องตั้งชื่อไหมเนี่ยวันเราตั้งชื่อว่าอะไรนะ
น้องเป้าซับด้วยกัน
น้องฟ้าสาบ ด้านข้างก็บรรยากาศดีค่ะ
ไอ้ยังก่อนยังก่อนฟัง ทำรูปแบบฟังแต่ฟังดีฟังคุณ
ฝั่งนั้นหมดเลยค่ะ
ฟังตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นว่าอาบน้ำอาบฟัง
ใช่ แม้ว่าได้อยู่ค่ะบอสเพื่อเป็นอาคารเพื่อมองมีเป็นต้นไม้มีอาจเป็นลานกิจกรรมนั่นนู่นนี่เลยเป็นหอพัก เด็กๆที่พักให้เขาดีไซน์น่าจะเก๋อยู่ เพื่อให้บทบังทัศนียภาพของบ้านบอส
แม่บ้านไม่อยู่งานในหมดเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าอันนี้เป็นต้นไม้
อันนี้เป็นบ้าน
ถ้าอนุรักษ์เป็นสวนขึ้นสวนขึ้นสวนสวนสวนแม่เนาะ
อ่า
เป็นสวนปิดแล้วมองไปคือเป็นต้นสวน
ใช
ก็จะไม่เป็น่ไร
เพราะว่าถ้าสร้างไม่กับกระเติบอยู่ด้วยค่ะนี่ แม่ว่า
ไว้หาแสนทุกคนเนี่ย
<laughs> เพราะยังดีๆอยู่เลย
แล้วมันไม่ได้เก่ากว่าแม่เราสามารถทำสีใหม่ได้ให้มัน
ค่ะ ยังใหม่อยู่เลยค่ะตอนที่เด็กๆเรามาช่วยกันทำความสะอาดตอนครั้งที่แล้วก็คือยังใหม่อยู่เลย
ความหมายคือบ้านน่ะ มันอยู่ด้านต้นไม้
อ่า
มันตกไม่เลยนั่น มันก้ำกึ่งระหว่างอันนี้อย่างความหมายนะ แกคิดอยู่ บ้านตกปีเลย นี่ของบ้าน แต่ว่าขันที่ย่อมตัดต้นไม้ต้นเดียวกับบ้านได้เยอะมันส่วนมันใหญ่ไงเสียดาย
อ่า
โอ้ยคุณอยู่เป็นบนนะ
<laughs>
ดีขี้อยู่พี่น้องว่าน้องก็คือ บุคคลบังเนี่ย ถ้าเป็นเด็กดูหลังดูได้ไงเนาะ
แม่นค่ะ
ก็แม่สีนี่น้ำสีน้ำสี
ใช่ แต่นี่คือ บริษัทนี้เก๋อยู่ค่ะคือเขาเก็บรายละเอียดดีตาม ร่องประตูร่องหน้าต่างอย่างสิเขาก็เบิ้งให้ค่ะพี่น้อง อันนี้ค่ะ
ป้าโทรศัพท์ของใครจะเฮดระบุมแล้วมันแดด
เขาอันนี้ให้ด้วยนะเขาถอดฟิลเตอร์แอร์มาให้
ครับ ปังมาก เขามาตากแดดเขามาตากแดดเลยพี่น้องเขาไม่เวียก ให้กำลังใจเพื่อนเนาะ
แต่นอนเว้นบักคักท่านี้
จริงๆ คือ เจ้าคิดว่าจะแมว ยังเวียยังมือแรงแม่ล้างบ้านใครแม่คือเป็นแต่ผมลมดูแถวกระเป๋าเจ้าเขาเจ้าคาไปแล้วป่ะ
ลมเย็นเย็นดู
ลูกสมุนหลายแห้ง
โย่
ปาร์ตบุกเบิกยังอยู่ อันนี้แม่เบิร์พี่น้องแม่เบิร์เลยใช่หมดเลยนะครับตรงนี้จะเป็นถึงนู่นเลย สุดนู่น สุดพุ่นที่ห้องหนังสุดพุ่น น้องจอนองครักษ์พิทักษ์บอสเขาบอกน้องจอนนี่
ตอนนี้ น่าจะมีลูกเยอะหนิจังหน่อย ซ่อง อ๋อเสียงรูปเลยพี่น้องร่มเย็นเย็น
ไปลูกไป น้องหมาก็มากินเนื้อย่างกับบอสแต่สมัยก่อนก็ได้ฮอดพุ่นที่ห้องฮอดพุ่นเรา ที่เราจะเริ่มจากตรงนู้น นู่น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  ตรงนู้นแล้วก็ลากยาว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 ปูนยาวไปสุดนู่น อันนี้เป็นสวนคือเป็นสวนหลังบ้านเหมือนสวนถ่ายพรีเวดดิ้งอยู่เขาใหญ่แม่คือ เปิดประตูบ้านบอประตูซุ่มกระโจนเราเปิดเข้าไปแล้วก็จะเป็น มองนั่นมองนี่มองนั่นมองนี่ เรือรับรอง สวนมองนั่นมองนี่เลี้ยวซ้ายเป็นอุโมงค์อีกอย่างสินะ เอาไว้เขาแลนเล่นข้างหลังปาร์ตี้เหมือนอันนั้นแหมเหมือนบ้านอัน ที่เราเป็นวันเกิดกล้องมาอยู่นั่น อะไรอย่างนั้นข้างหลังเป็นแบบนี้
เหมือนสวนหน้าบีบีเลยก็ได้
แมนให้ถ่ายรูปได้เลยใช่ไหม เย็นดีพี่น้องเย็นดีอากาศเย็นดี นั่งลงแล้วนั่งลงแล้วนี่นั่งลงแล้วลง เห็นบ่นี่นั่งขึ้นจากตัวนี้ น้องจอนนี่นี่จะไปใช้เอียก โอ้ยดวดดีให้ ต้นไม้ใหญ่ น้องหมาก็รักบอสมันค่อยนี่แหละพะนะ น้องหมารักบอสน้องหมานั่งลงลูกแล้ว ถ้าหนูดื้อหนูจะโดนแม่แช่นะ บรรยากาศหอดพุ่น แต่ว่าข้างขาดเพิ่นก็สิขายอยู่อะนะคนเพิ่นก็สิ แบ่งปันอยู่
บ่แม่นมือสิโทรหาเลย
โอ้ยลมดีลมเย็นดีป่ะ ปูสาดร้อนไหมโอ้ย เสียงลมดีมาก กับ สีวะตอนนี้ข้างหลังนี่หลังรถเหลืองอ่ะคือจะเป็น ออฟฟิศเป็นที่ศูนย์รวมของโตเกียวเอาไว้รับแขกเอาไว้รับ ลูกค้าเอาไว้รับ FC เอาไว้รับทีมงานเรารวมตัวการประชุมการทำงานการตัดต่อการซ้อมดนตรีกัน จะอยู่บริเวณนี้เลยพี่น้องซื้อบัตรระเบิงข่อย129 บาทแต่ละ EP น่ะนะข่อยบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็คุณก็ยัง มีส่วนหนึ่งในการสร้างอาณาจักรโตเกียวแล้วก็ ทำให้เด็กๆแบบมีที่อยู่ที่อาศัย เอาบ้านเรือนไทยมาไว้เลยค่ะใช้บ้านเรือนไทยกำลังจะเอามาอยู่แต่ว่าต้องหาที่วางดีๆเพราะว่าถ้าเกิดวางไม่ดีมันจะไม่เข้าพวก
ใช่
น้องกระโดดมาก
น้องจะโดดจาก
จากสิ่งที่เราวางไว้
น้องเพิ่งจะติดขนมหน่อยเรื่องงานอยู่หม่องไหนเนาะ
เมียคิดว่าหน่อยอยู่มองไหนคิดบอก เขาสีเดียวจะมองละแม่ฮันทกศาสตร์
เขาบอกว่าขอเวลา3 ชั่วโมง
แต่ใครอยู่มันหลังบอลไงมันสองคนกันเฮ็ดไปเฮ็ดมากันแล้วเขาเดียว
แต่ตอนนี้เขาล่างแอร์ให้นางให้พร้อม ป๊าด พี่อูมันแบบตีมาแฝงเลยเนาะ
จริงๆ
หลับแบบสบายเลยนะนี่ ชิล เป็นเพลงพอ
บรรยากาศ แล้วก็มีคาเฟ่ในนี้ด้วยคาเฟ่แบบว่าเบลเบลน่ารักเวลา FC มาก็ได้กินใครก็ไปซื้อเขากินไหม
เราคุยกับลูกค้าหรือ FC
บาริต้าหนุ่มบาริต้าสักคนสองคนประจำร้านแล้วก็ เขาตื่นมากกว่ากินก็โมโดอันดับแรกเนาะ
แต่ขายให้ได้น้อยโตเกียวกัน
ก็ได้แล้ว
แต่ละมือสั่งกาแฟมาสั่งเด็กน้อยเฮา
แหม ไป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 
คุณแม่ไปเหยียบขี้ตมแล้วหามมาอ่านกายคุณแม่เด้ออย่าเด้อลูก อย่ามายุ่งกับลูกสาวฉันนะ
ไปตัวเข้าแม่ พระแม่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเถอะปะ
ได้ค่ะ
จะไปสามารถนี่คือมีอุปกรณ์อะไรเนี่ย
เอา ก็ต้องไปง่าวเด้ เพราะว่าเขาต้องบินไป fitting กลับมาก็ต้องปทุม กาฬสินธุ์และ grand opening คาเฟ่นะคะ
ฟินแลนด์คาเฟ่สาขา2โอ้ยมึงก็จะเป็นมาบ่นกูเนาะ แล้วเรื่องกับเพื่อนขี้ตมทั้งหลาย
ไปบอกเป็นครับ
ไปบอกเพื่อนในว่าเขาจิบไหนหน่อยเพื่อนเห็นรถ
ใช่ค่ะ
วันที่เท่าไหร่นะแม่ทีมงานเราจะเข้ามาอยู่บางคน
วันที่2ค่ะ2
ใครนะ ใครจะมาอยู่นะ หลังนี้นะ โอ้ยกูตื่น ใครจะมาอยู่หลังนี้นะ
วันที่ 2 วันที่ 3